รีบไปดูด่วน จี เอ็ม แจกคาตานะฟรีฟรีไปดูกันโลด สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็บอกเลยว่าของฟรีนะครับ ใครจะไปอยากได้นะครับ คาตานะ S ฟรีด้วยนะครับ มีสิทธิ์ได้ทุกคนเลยนะลุ้นทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร่ม skin ปืน บัตรปืน บัตร Diamond Royale นะครับ แล้วก็กล่องศพนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ live stream อยู่หน้าแฟนเพจรีบไปดูเลยนะฮะ น่าจะเป็น item code หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ อยู่ในข้างในนี้นะครับ ซึ่งพี่บอมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้แต่ขอมาอัดให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับ บอกเลยว่า แรมจริงๆนะครับ ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ บอกเลยว่าหากันให้ควักนะครับผม เป็นโค้ดของอ่า S นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปดูกันตอนนี้เลย ตอนที่พี่บอมลงคลิปเนี่ยนะครับ ลงช้าหนึ่งขออภัยด้วยนะ ในการตัดต่ออยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับรีบจวดเลยนะครับ บอกเลยว่ารีบนะครับผมรีบเลยนะฮะอาจจะได้ถาวรฟรีๆไปคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ เราจะอาจจะตกหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นถาวรของเราเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รีบไปดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สุ่มกิจกรรมใหม่นะครับ บอกเลยว่าถ้ามันบั๊กนะครับ อย่าเพิ่งรีบใช้ เพราะว่า จี เอ็ม ดึงคืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดึงคืนนะครับ เพชรติดลบเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้ารีบใช้รีบอันนี้นะครับ เพชรติดลบนะครับ แล้วก็เราต้องเติมเพชรเข้าเองนะครับอ่าเข้าชดใช้เพชรให้ จี เอ็ม ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งรีบใช้นะฮะบัตร อี โว บั๊ก skin ปืนบั๊กอะไรแล้วแต่บั๊กอย่าเพิ่งรีบใช้ บางคนเห็นบัตร อี โว ส่งมาเป็นพันใบเป็นร้อยใบ รีบใช้เลยนะครับ พี่ผมฉลาด ผมรีบใช้ พี่สุ่มดีเลยลูกแก้วเป็นพันลูก ได้พี่เพียวเป็นพันเป็นสิบเนี่ยโดนดึงคืนหมดติดลบเพชรด้วย อันนี้พี่บ๊อบเตือนไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่าเป็น creator Free Fire มาเตือนให้ทุกคนนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปกดรับ แล้วก็อย่าเพิ่ง ไปรีบใช้นะครับ เพราะว่า สิทธิ์นี้คุณได้มาง่ายเกินนะครับ คุณก็จะโดนดึงง่ายเกินนะครับ เนาะโอเค จบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนี่นะครับผมก็ ตอนนี้เลยรีบไปดูนะครับ เรื่องเดิมนั่นแหละเรื่องเมื่อกี้นะครับ รีบไปดูเลยนะครับนะฮะไลฟ์สด stream หกโมงเป็นต้นไปวันเดียวนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ทุกคนรีบไปดูนะพี่บอมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปดูต่อละนะครับ ก็อยากได้คาตานะเหมือนกันนะครับ อืมหลายคนก็อยากได้พี่ก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปดูนะครับ ผมก็ได้ทำการลงคลิปให้ทุกคนนะครับ ก็อาจจะได้ของดีก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ทุกคนก็รีบแล้วกันนะครับบ๊ายบายและโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
ผมขอโทษนะครับผมครับ พี่ผมอยากหนึ่งกับพี่อ่ะ คุณเฉยๆไม่เห็นครับพี่ไม่เก่งอะไรไม่ได้เลยครับ ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์หน่อยครับนี่เราสร้างสองชั่วโมงแล้วเนี่ยผมไม่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วแย่จังมันเข้าจริงเข้ามาใจจริงเลยผมไม่มีใครกดไลค์ให้ เฮ้ยเข้าเนี่ยเข้ามาเนี่ย ได้แล้วได้แล้วผมอยากให้พี่เลยไม่นะครับให้ ไม่พอ ตัวพี่ตัวพี่สาวดูอยู่ขอบคุณครับจริงเหรอกำลังดูคลิปพี่อยู่นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจริงเหรอขนาดนั้นเลยครับไม่เก่งขนาดนั้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวกำลังดูพี่อยู่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูจริงนะครับแอดมินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ ไป หายใจครับ อืมไม่เอาครับพี่ผมเดี๋ยวนี้ผมครับได้ดอกครับถ้าผมเข้าเรียนแล้วผมไปนานแล้วครับพี่จะสร้างห้องไหนครับโอ้สร้างไปเลยครับจะสร้างต่อครับตึงตึงตึงใช่ใช่ครับน้องเนี่ยน้องยิงสู้น้องต่อให้ว่ะต่อให้เนี่ย ครับต่อ ต่อครับต่อครับ เนี่ยผมไม่วางเฉยนะครับวางเฉย เดี๋ยวตั้งครับผมเลยนะครับ มาได้ เฮ้ยมาไงโอ้โหวันที่ไหนถึงต้องแพ้ที่ผมครับ จับจับจับน้องยิงหอมเนี่ยไม่ต้องแพ้นะชื่ออะไรจะมาจะมาเฮ้ยบอลยิงไหนนะเอาไหนแล้วเอาไหนแล้วเอาไหนแล้วมองมีสี่หัวนะคน จะมาจะมาหน่อยมาที่หัวที่หัวผม ได้กันได้กันคนนะคนนะ เนี่ยเออเออ เออนั่นไง จากนั้นพี่ชิว